เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2514 ช่วงค่ำๆนี่คือผลงานของหัวอ่าง วันนี้วัยรุ่นจากหัวอ่างพ่อจำลองพ่อไพฑูรย์พ่ออำนวย แม่ลาวกรองทองบุ๋มเจริญตลาดแก้ว วันนี้ก็มาหลายคน อันนี้คือหน้างานแล้วก็เป็นผลงานของหัวอ่าง พ่อหัดด้วยนะ พ่อหัดนะพ่อจำลองพ่อ อำนวยพ่อไพฑูรย์พ่อไพฑูรย์แม่ชื่ออะไรฮะแม่ แม่ไพฑูรย์พ่อนี่ล่ะ พ่อเหลือแม่ไพฑูรย์นะ วันนี้มากี่คน7 8 8 คน นะ อันนี้คือผลงานของพี่น้องจากหัวอ่างคุณพ่อ ก็ ไม่ใช่เบาทีเดียว ขนมา2 รถ6 ล้อคันนี้ละ6 ล้อของชาวบ้านของโยมเนตรนะในหมู่บ้านนี้แหละ แล้วก็ยังไม่หมดนะเราต้องใช้ประมาณ500 ต้น อย่างต่ำ ที่จะไปยันอยู่บน ฝ้าที่เราจะต้องไปทำ อันนี้ก็หัวอ่างไปแบกมาจากบนยอดเขานู้น ก็กรอบไปเหมือนกันนะดูแต่ละต้นก็กรอบไปเหมือนกัน อันนี้ก็คือ หัวอ่างนะ ตัดยูคาเมื่อไหร่หัวอ่างก็มาเมื่อนั้น ตัดยูคาเมื่อไหร่หัวอ่างก็เมื่อนั้นนะ ก็ไม่เคยพลาดที่จะได้ใช้ประโยชน์จากหัวอ่างนี่เลยนะ พ่อหัดพ่อ จำลองอำนวยแล้วก็ พ่อเหลือนะ แล้วก็โยมเหลียวนะ แล้วก็แม่ลาวแม่ไพฑูรย์ กรองทองแล้วก็บุ๋มนะ ก็8 สถานีจากหัวอ่างแล้วก็โยมเหลียวเป็น9อันนี้เป็นหน้างานที่ ขนกันอย่างขมักเขม้น เต็มที่ พรุ่งนี้อีกเที่ยวหนึ่ง พรุ่งนี้น่าจะอีกเที่ยวหนึ่ง ก็ต้องดูว่าไหวไหมกลับไปเส้นเอ็นมันยังไหวป่ะพ่อ ยังไหวไหมเนี่ยเส้นเอ็นไม่จะตึงหมดแล้วเหรอ โอ้ยแน่นอนจริงเลย พ่อเหลือมันเท่าไหร่แล้วอายุ72แล้วพ่อจำลองอ่ะ66พ่อหัดอ่ะ ปีเดียวกันเลยอำนวยอ่ะ57แต่ละคนดูแต่ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ พ่อเหลือนี่72แล้ว อันนี้ก็เป็นหน้างาน แล้วมีน้ำปานะก้นบาตรพระอาจารย์แจกกัน เอาเลยก้นบาทก้นบาททานเลยนะ มีอะไรเป็นของขวัญ <laughs> ของกินก็ไม่มีอะไรมีแต่ส้มตำกับไข่เจียววันนี้ก็กำลังบุ๋มกำลังทำอยู่ไม่มีอะไรกินกัน อะไรล่ะอะไร อันนี้ก็กำลัง ฉาบกัน ตอนนี้หมดปูนไปเสาเดียว32ลูกแล้วยังไม่วี่แววว่าจะเสร็จเลย โอ้ คุณปุญญวัฒน์ได้ยินได้ฟังแล้วก็คงโหปูนอะไรขนาดเนี้ยนะ ต้นเดียวตอนนี้หมดไป32ลูกแล้ว เขาก็สนุกกันนะ พูดไปแล้วก็สนุกในการ สร้างบุญบารมีกันนะ สนุกในการสรรสร้างคุณงามความดีกันนะ นี่ก็ปะด้วยปาดด้วยแต่งด้วย จากข้างบนอยู่ใกล้ไม่ได้เพราะปูนร่วงลงมาเพราะเขาปาดกับปูนข้างบน อันนี้ก็จะเห็นว่าตอนนี้เราหมดปูนไป32ลูกในต้นนี้ต้นเดียว สูงไปโน่น ฉาบเสา ภายในมหาวิหารพุทธปรินิพพานทั้งหมดมี7ต้น มันจะเป็นปูนเท่าไหร่แล้วเนี่ย ขนาด32ลูกตอนนี้ก็ยังไม่เต็มเลย มันจะไม่ไปถึง40ลูกนั่นเหรอ คำพูน เนี่ยด้านนี้ยังไม่เห็นเต็มเลยเนี่ย โอ้ ต้นละ40ลูกนั่นแหละ ตายแล้วค่าปูน ทีมถวายปูนเนี่ยโอ้โหไม่ใช่เล่นๆนะ เยอะมากเลยทีเดียวนะ ในวันนี้หน้างานเรา ลุยกันเต็มที่ <laughs> และทุกคนก็ตั้งใจกันมาก ช่วยกันปะช่วยกันทำเป็นบุญเป็นกุศล ให้กับตนเอง เป็นอนุสรณ์ที่สร้างด้วยมือของตนเองนั่นแหละ อนุสรณ์สถานคืออะไรคือสิ่งที่ตัวเองทำเองไม่ใช่คนอื่นมาสร้างให้ <laughs> อันนี้ของแท้ อนุสรณ์แห่งความดีทานศีลภาวนานี่แหละอนุสรณ์สถานของจริง เราก็ทำกันนะ เสาต้นนี้นะโอ้โห โตเหลือเกินนะใหญ่โตเหลือเกิน ไปได้แบบอย่างมาจากไหนๆโอ้ อะไรลงมาน่ากลัวจังต้องใส่หมวกกันน็อกไหม ต้องใส่หมวกกันน็อกหมวก safety ไหมเพราะปูนร่วงมาจากข้างบน ต้องระมัดระวังกันด้วยนะ ต้อย32ลูกแล้วจะ40ลูกนั่นแหละต้อย ได้ประมาณนู้นแหละนะ อันนี้ก็เป็นหน้างานที่เราช่วยกันทำคนละนิดคนละหน่อย อดทนทำเอา เนื้อตัวอาจจะเส้นตึงกันบ้าง มันก็เป็นธรรมดาเนาะเส้นตึง บางคนก็นวดเส้นกันเลยนะ เพราะว่าต่างคนต่างยกต่างแบกเยอะมันมีการนวดเส้นให้กันด้วยนะเพราะว่าไม่ไหว โอปีนขึ้นไปแล้ว ปีนขึ้นไปปาดปูนข้างบนแล้วนะ สามัคคีกัน รุมเอาเลยว่างั้นเสาหนึ่งต้น เสาหนึ่งต้นหนึ่งวัน ต้องขึ้นหน้างานแต่เช้าเลยแหละ ถ้าจะให้ดีก็ขึ้นหน้างานแต่เช้าแต่เช้า ปาดไปปาดไป ปาดไปปาดไปแต่งไปแต่งไปนะ โอ้โหข้างบนนั่นก็ มีผ่อนมีหนึ่ง มีเหมย อยู่ด้านบนบนโน้นนะ ผาหนู สิริรักษ์นะ และด้านนี้ก็จึงโอ วินัย ส่วนด้านล่างๆคอยดูนี่ก็ปั่นปูนอยู่ คำพูน ต้อยเพียขันชา หนูคล้าย ละม่อม แล้วก็แม่ชีสันตากายา ก็12-13 คนรุมอยู่ต้นเนี้ย ลุ้นกันซิว่าแล้วก็มีแสงดาวอีกคนหนึ่งลุ้นกันซิว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ ต้องยาวๆเมื่อไหร่ การใช้ปูน ก็ปาดปูนตามเสียมที่เขาจับไว้นั่นแหละนะ ปาดไปตามเสียมที่เขาจับไว้นั่นแหละแล้วก็ปาดไปวางไป ให้พอดีพอดี ข้างๆไม่เท่าไหร่หรอกตรงกลางมันนั่นแหละข้างๆก็มีเสียมของเขาอยู่แล้วนะเนาะ ตรงกลางๆนั่นแหละ งานไม่ใช่ง่ายๆนั่นเนี่ย งานไม่ใช่ง่ายๆนะปูนที่ร่วงมาก็นิดหน่อยไม่ได้เสียหายมาก ส่วนมากก็ ใช้เต็มที่เลย
แต่งเสร็จเราค่อยมาขึ้นอีกฝั่งอย่างเงี้ย ถ้าไปขึ้นอย่างเงี้ยมันลำบากเจ้าของ
มันก็ต้องเฝ้าจนสำเร็จแบบเนี้ย แต่แบบนี้ก็ยาวหน่อย นี่คือหน้างานที่ทำงาน เสาภายในมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เรียกว่าเสาสามัคคีก็ได้ เพราะทุกคนมาช่วยกันทำ เรียกว่า ฉาบปูนแบบสามัคคีคือพลัง ฉาบแบบสามัคคีคือพลังนะ ช่วยกันทำแล้วก็ ช่วยกันสร้างให้สำเร็จภายในปีนี้ ถ้าจะสำเร็จในปีนี้ก็ต้องทำแบบนี้แหละ ถ้าไม่ทำแบบนี้ปีนี้ไม่สำเร็จหรอกอีก6 เดือนที่เหลือเนี่ย อันนี้เดือน6แล้ว อีก6 เดือนที่เหลือนี่ก็ต้องสำเร็จนะ ถ้าจะสำเร็จก็ต้อง ช่วยๆกันแบบนี้นะ หลายๆคนก็เห็นความสามัคคีของพวกเราที่ช่วยกันทำ สามัคคีกันสร้างสามัคคีกันเหนื่อย คือไม่ได้มีความสุขใจเพราะสามัคคีอย่างเดียวยังมีความเหนื่อยเพราะความสามัคคีด้วยนะ อันนี้เห็นว่า เสาต้นนี้ก็สูง10กว่าเมตร เสียมไป48เมตร ปูนใช้ไปตอนนี้32ลูกแล้ว ก็คิดว่าไม่พอแน่นอนน่าจะประมาณ40ถ้าต้นหนึ่ง40ก็ไล่ไปทั้งหมด7ต้น7 4 28โอ้โหเยอะเหมือนกันนะ ก็ไปอีกเท่าหนึ่งที่คำนวณเอาไว้ ว่าต้นละ20ลูกไม่ใช่แล้วนะ อันนี้เสียมต้นนี้ก็เสียมสำเร็จแล้ว ตอนนี้ก็พร้อมที่จะฉาบได้ในวันพรุ่งนี้ อาจจะมีการปรับการฉาบเอาทีละหน้าลงมาก็ได้นะ พรุ่งนี้อาจจะปรับการฉาบไล่ทีละหน้าลงมาถ้าบรมมาตุ้มกันอย่างนี้ มันเดี๋ยวจะเอาไม่ทันนะเดี๋ยวจะเอาไม่ทัน มันเอาให้ทันเพราะว่ามันเยอะนะ อันนี้ก็ปูน ผู้ดึงปูนต้อยก็จะดึงล่าขึ้นไปอยู่งี้ผู้ ผสมปูนผู้ปั่นปูน ผู้ปาดปูนผู้เอาสามเหลี่ยมปาด ผู้ตั้ง แล้วก็ จะจบด้วยใช้ ฟองน้ำนะปั่นหน้าปูนจบด้วยตัวนั้นแหละนะ อันนี้เป็นสามัคคี <laughs> ฉาบปูน สามัคคีทำแต่ละเสาวันนี้ เอาเสานี้สำเร็จนะ แล้วก็ต้องเอาให้ทันด้วยนะทำ ไม่ทันไม่ได้มันแห้งก่อนไม่ได้เป็นเรื่องเลยนะต้องเอาให้ทันด้วย อันนี้หน้างานเป็นแบบนี้จะรึกเอาไว้ให้เห็นกัน เหนื่อยทั้งผู้ฉาบปูนก็เหนื่อยผู้ไปตัดยูคาก็เหนื่อย และคนของเราก็ไม่ใช่หนุ่มสาวหรือวัยรุ่นนะเสียเมื่อไหร่ ก็หลัก50ขึ้นไปทั้งนั้นเลย60ขึ้น50ขึ้นทั้งนั้นเลย ที่ถวายแรงอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่อายุน้อยๆนะ ก็มีน้อยๆลงมานิดเดียวไม่ ที่เหลือก็ อายุ เยอะกันไปบ้างแล้วนะก็มีน้อยๆหน่อยก็ศรีรัก จึงอะไรก็ที่เหลือก็คำพูนอะไรพวกนี้ก็เยอะๆกันทั้งนั้นก็มีหนึ่งมีเหมยอย่างเงี้ยนะ แม่ชีนรินทานะอยู่ด้านบน ส่วนที่เหลืออย่างเช่นเมื่อกี้ไปตัดยูคาก็66 72อะไรอย่างนี้ ก็อายุเยอะๆแต่ร่างกายแข็งแรงต้านโควิดดี เอาละนี่หน้างานให้เห็นกันสักหน่อย ไม่อยากให้ทางบ้านหรือว่าญาติโยมผู้ร่วมสร้างได้พลาด ได้พลาดว่าเราทำอะไรกันบ้าง และคงได้เห็นกันว่าเฮ้ยนี่เขาทำกันอย่างนี้นะ ถ้าสำเร็จแล้วก็มาดูกันด้วยตาว่าเฮ้ยเขาทำกันแบบนี้เขาสร้างวัดกันแบบนี้ เขาทำอย่างนี้ก็ได้เหรอ ทำแบบนี้ก็สำเร็จเหรอเป็นวัดเป็นวาเป็นมหาวิหารโตๆได้เหรอ เหมือนพระธาตุจอมผาและถนนที่เราเทมา10 กิโล ก็แบบเดียวกันนี้เราก็ทำกันมาแล้ว เยอะแยะกว่านี้มากกว่านี้เราก็ทำกันมาแล้วเทปูนวันละ500 คิวเราก็เทกันมาแล้ว อันนี้คืองานของเราในวันนี้ ที่เราทำการทำงานนี่คืออัปเดตในช่วงนี้ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2514 ภาคค่ำๆของวันนี้ขอเจริญพร